สวัสดีค่ะ แฟนๆ เอส เอฟ ทุกคนนะคะ
เอมี่ค่ะ
BONNIE ค่ะ
ตูค่ะ
วิวค่ะ
แจนค่ะ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาดู Snow White เนาะ
จะรอดูนะคะว่าจะเป็นไงแล้วก็อยากฟังเพลงด้วยเนาะ
เหมือนกัน
ใช่ใช่รอฟังเพลงด้วยค่ะ
ชอบดิสนีย์มากอยู่แล้วก็เลยแบบว่าอยากรอดู Snow White มาก ๆ ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากที่วันนี้ได้มาดูหนังพร้อมแฟนๆด้วย แล้วก็เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนด้วยนะคะ ถามกระจกวิเศษได้หนึ่งข้อจะถามว่าใครรักเรามากที่สุดค่ะเออ
จะได้มา SFFriendsScreening อีกไหม
เรากับหมา เราเหมือนหมาพันธุ์ไหนที่สุด
จะถ่าย Scarlet Heart เมื่อไหร่คะ
วิวกับ BONNIE จะเต้นเป็นเมื่อไหร่
Evil Queen กับ Snow White อยากเป็นอะไร อยากเป็น Evil Queen รู้สึกว่าจริตเหมาะกับเราดี
ทีม Snow White ละกัน อยากเจอเจ้าชาย
เออทีม Snow White ด้วยโหอยากนอน ขอพักแป๊บ
ทีม Evil ละกัน แล้วก็จะไปบอก Evil Queen ว่าไม่ต้องถามกระจกค่ะ
เพราะหนูสวยสุด
Snow White แล้วกันค่ะ เพราะว่าหนูเป็นเจ้าหญิง ขอบคุณค่ะ เพลงเพราะมากเนาะ ดูไปก็แบบหูเพราะอ่ะ
We so why you want We so why you want
มันน่ารักมากค่ะ แบบว่าพวกกระรอกหรือว่าเม่นที่มีน้องเม่นกระต่าย
อยู่ในป่าอยู่ในป่า เร็ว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 ตัวจิ๋วตัวจิ๋ว
โอลาฟโอเค
ก็อยากเชิญแฟนๆ นะคะ มาดู Snow White ที่ SF กันนะคะ เพราะว่าแสงสีเสียงเนี่ยจัดเต็มมากๆ แล้วก็ยังมีแบบทั้งภาค Soundtrack แล้วก็ภาคไทยนะคะ ภาคไทยแบบได้พี่โบเมลดากับพี่นัทมีเรียด้วย น่าสนใจมากๆเลยค่ะ มาดูกันเยอะๆนะคะ